สวัสดีทุกท่านเข้ามารับชม
มา
Roblox กับ To Memory อยู่กับผมกายแล้วก็ ปิงปิงนี่เราอยู่กับแบบอะไรสักอย่างเดี๋ยวขึ้นให้ เหมือน EP แล้วเลย
ครับ
EP แล้วจำไม่ได้ EP นี้ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ได้ เหมือนเดิม
เอาว่าเราไปเล่นกันเลยดีกว่า
ครับผม
EP นี้จะทำให้ถึง200โอเคไหม
ครับ
มึงตอบไปคำเดียวไอ้สัส
ครับ
กูคุยรู้เขาเฟี้ยวเรื่องดอกสัตว์มึงลงมาดิมึงลงมาดิ
<chuckles> พูดหาแม่ง <giggles>
เหยียบแม่งเลย
ไป
มา
เปิดเพลงแป๊บ
เพลงอะไร
นี่โคตรติน
โอ้ย
ไปลุย
เพลงนี้ปิงร้องให้เธอ
ไหนวะ
ไม่รู้ กูก็พูดไปงั้นแหละ มึงก็รู้แล้วกูพูดไปเรื่อย
ถ้าจะร้องให้เขาต้องให้เธอหายไปเว้ย
อ๋อ ไม่ต้องให้เขาหายไปหรอกเพราะว่าเขาก็หายไปแล้ว
จริง ให้เธอหายไปอ่ะเพลง ไป
ต้องเพลงนี้ดีกว่าโยกได้ถ้าใช่เธอ
จะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่
ไงต่อวะ
ขึ้นไปนู้นเออ
ไปข้างหลัง เสาอะเสาอะ
แบบ
เฮ้ย
นี่ไง
เหี้ย
ฉลาดไหม
ทางลัดวะ
เออ
เออเหี้ยไปข้างหลังมันเสียวตก
เล่น เออเล่นแล้วมันต้องใช้หัวสมองเข้าใจไหม ไม่ใช่หัวคิด ถึงตอนเรียนจะไม่ค่อยมีอะ
Use your head
เนี่ยใช้หัว
เดินไปเดินไปว้าย
ไอ้ควายเอ้ยใครใช้หัวอีอ่ะ
<chuckles> เดินไปเดินไปไม่ต้องสนกูเดินไปเดินไป เดินกันจนกว่าจะเจอที่เงียบๆสงบสงบโอ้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 
มึงล้างตัวกูไว้
โอ้
นั่นนั่นนั่น
อะ เอา
กูไปไม่ได้เนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยมึงทำอย่างนี้เนี่ย
<chuckles> มึงบอกให้เกมเลิกแลกดอดิ บอกให้เกมเลิกแลกดอดิ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยปิงมึงเห็นร่องนู้นป่ะมึง ไปถึงไปมึงไปให้เข้าร่องนู้นได้ป่ะ เข้าร่องนู้นอ่ะเดี๋ยวกูจะโหลดแล้วกูจะโหลดตามมึงขึ้นไปร่องข้างบนอ่ะ
ล่องไหนวะ เฮ้ย
เออเออนั่นแหละนั่นแหละมึงชิดชิดมึงชิดชิดมานะเดี๋ยวกูจะโดดตามมึงไป
เออ แม้ว่าเธอจะไม่เห็นแม้ว่าฉันจะ เธอนั้นมองผ่าน ได้ปะ
ไม่ได้ติดอัน เออ
ฉันอยู่ฉันก็ไป
เนี่ยทางลัด
เธอเชื่อใจไม่เจอผิดหวัง ฉันจะปลอบโยนหัวใจ
นี่มานี่มานี่มานี่
ตรงนี้ผ่านไงวะไม่เคยผ่าน
นี่ตรงนี้
ฉันจะอยู่
มึงเอาเนี้ยมึงใช้หัว
ไหน
กูอะเหยียบขึ้นมา
ตอนเธอจะทิ้ง กัน
เออ
มันเดินมาตอนเธอเหงา จบลงตรงนี้ข้างๆฉัน เลิกร้องเพลงเดี๋ยว
เออ
ใช้หัวไหมเนี่ย
ใช้หัวมึงอะ เห็นไหม ไม่ไกลอยู่จะเสียวอีก เออ เดี๋ยวกูไปก่อน ต่อมาดู
แต่ไม่ง่าย เออ
อืม
ไปก่อนเลย
ครับ อืม จะตกด้วย
เออ
อืม เรามาไกลกันมากนะ เข้าใจไหม
ครับพี่
ดีมากน้อง
เฮ้ย
ซัด เหี้ยตกใจหมด อันนี้ไม่ใช้หัว
ฉันจะ ทนไม่ไหว
เหยียบขึ้นมา
ต่อจากนี้ฉันจะไม่จากไปไหน ไกล
เอ้ย
<laughs> ระวังตกนะเว้ยตรงเนี้ย
เออ
ระวังตกนะเว้ยตรงเนี้ย ยืดยืดอู้
เฮ้ย ชี้ เฮ้ย
เชี่ยเป็นสไปเดอร์แมนเลยสัส
บ้าบ้า บ้า บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เฮ้ยมันบ้าไปแล้ว บ้าจริง ทำได้ไงวะ
เดี๋ยวแต่มึงอะกูว่างงกูทำได้ไงวะ
อันนี้ใช้หัว ขึ้นมาขึ้นมา เออ
แม่งเล็กนอกลางอากาศไอ้เหี้ยแม่งกูเห็นแม่งตัวแตกกลางอากาศ อ๋อ
โอ้ย
ไอ้กาย เฮ้ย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 
เออ เดี๋ยวกูไปก่อน โอเค มานี่มึงเหยียบหัวกูแล้วมึงโดดไป
อ๋อ อ๋อ อ๋ออืม ขึ้นไงวะเนี่ยมึงต้องปีนหัวกู
ใช่ อืม โอ้
เฮ้ย
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเกือบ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 
ไอ้เหี้ยกูบิน
ไป
กูบิน
ไกล
กูบินกูบิน
ไกล อยู่นิ่งๆดินิ่งๆดิอย่าแรงอย่าแรงไอ้เหี้ยตกคู่เลยด้วย
กูนิ่งไม่ได้กูนิ่งไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์กระแทกกู
นิ่งกว่านี้นิ่งกว่านี้กูต้องนิ่งกว่านี้เพื่อน
กูพยายามอยู่กูพยายามอยู
กูต้องนิ่งกว่านี้
่
โอ้ยสัตว์เริ่ม101พ่อมึงตาย
ไอ้เหี้ย แล้วกว่าจะขึ้นได้
เดี๋ยวเพิ่งลงมา จะบอกว่าจะเพิ่งลงมา ถ้าบั๊กเหมือนกูมาก่อนนะเหี้ยอ่ะ
สัตว์
เอ้ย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 นี่
เอ้ยขึ้นไปไหนอ่ะ เอ้ย เหี้ยดิโกง
แล้วมันขึ้นมาไงมันขึ้นมามึงจะลงไปไงไรไฟเอ้ยเหี้ยลงมาเราก็ต้องไปที่เดิมอยู่ดี
ไม่ไม่ไม่เราอันนี้สูงขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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  ไม่ตรงเปงเลยเหี้ยกู เดี๋ยว เดี๋ยว
นิ่งนิ่งนิ่ง
เดี๋ยวรู้สึกมันแรงขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยว
นิ่งกว่านี้
เดี๋ยว
กว่านี้อีก นิ่งกว่านี้อีก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
นิ่งกว่านี้อีกนิ่งกว่านี้อีก
กูจะขึ้นไปนู่นจะขึ้นไปนู่นไปนู่นแฮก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 สุดแฮกขึ้นไปนู่นไปนู่นเฮ้ย
ไอ้
อ้าวเหี้ยกูติดกาย
อ้าว สัตว์
กูติดข้างล่างเลยติดแบบข้างล่างเลย
ไอ้เหี้ย ห่วย
มานี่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  ลงมาเออ
เออ
เลิกยุ่งกูเจอ100 เมตร ไปเฮียเล่นปกติเถอะ
นี่ ไม่เราจะเล่นปกติด้วยตอนแรกอะ
อยู่สำหรับเขา
ไอ้สัตว์แต่แม่งมึงอะตกไอ้เหี้ย
แต่จะ
แล้วคราวเดียวกูตก
เฮ้ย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 กูขึ้นเองไอ้กายไอ้กาย
ที่เดิมเลย
ไอ้กาย
ไอ้เหี้ยที่เดิมเลย
รอบนี้มันจะ <laughs> กูเลยจะบอกว่ารอบนี้จะดีกว่าเดิม
ไม่เห็นจะดีเลยไอ้เหี้ย
ไม่ทันเลยเหี้ย ไอ้เหี้ย ใครตกอยู่ฝั่งขวาของหน้าจอเมื่อกี้วะเฮ้ยเหี้ยกูนี่ไง
ไอ้สัตว์เอ้ย เอาไงมึงทีนี้
เฮ้ยโอ้โหสัตว์แม่งไม่
เอ้ยเมื่อกี้เกือบได้เมื่อกี้เกือบได้
อืมอืม อ่ะ เออ เออ อ่ะโอ้
อาย
ว้าไอ้
เริ่มใหม่ก็
ไอ้
เดี๋ยวขึ้นมาขึ้นก่อนโอ้ย
ตรงนี้อีกแล้ว ตรงนี้อีกแล้ว ตรงนี้อีกแล้ว
กูติดกูติดเอ้ยเอ้ยไม่ติดไม่ติดไม่ติด เอาให้กูยืดเอาให้กูยืดขึ้นไปนี่ได้
ภาครัฐหรือภาคเอกชน ลงทุนภาครัฐเนี่ย
เกือบได้เกือบได้
จะพูดสิ่งที่ สังคมเศรษฐศาสตร์ก็ดีเบตกัน อย่างเช่นลงทุนบางอย่างกับมันคุ้ม
เหี้ย อืม
แต่การลงทุน
เอาให้กูแฮกขึ้นไปข้างบนได้แป๊บนึง
ที่จะ คุ้ม ดอก
เกือบได้เมื่อกี้เกือบได้เมื่อกี้เกือบได้
โอ้ยไอ้เชี่ยแม่งดันกูลงมาไอ้สัส
โอ้
55% ต่อปี ในช่วงนั้นเนี่ย
รีบอ่ะมึงรีบอ่ะ
ไอ้กายกูติดเหลี่ยม ติดเหลี่ยม เดินถอยมาเดินลงมาเดินลงมา เดินลงลงไอ้เหี้ยลง
รีบอ่ะมึงอ่ะ
เออ ไปยืด ยืด อ่ะ อ่ะ
ไม่ถึงไหนวะเนี่ยไอ้เชี่ยไม่งดึงกูลงไปด้วย
โอ้
ของยางเวลาเราบอกว่า
ไอ้สัตว์มันสายฉลาด
เอา ไม่ฟื้นเหรอมึงอะ
ไม่ฟื้นด้วย
ฮะ
จบเล ย ไอ้ทีนี้ยาวๆเลย
ไอ้เหี้ย เอามึงกลับมาไงเนี่ย เอามึงกลับไงเนี่ย
<laughs> เอากูไปยังไง ไอ้ทีนี้ก็แกว่งเลยยาวเลย
ด้านคือสินค้าคอร์รัปชันประเทศไทย
โอ้ย
เฮ้ย อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
โอ้ยเคลียร์ไม่ได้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 เอาเลย
สัส
ยากเต็มไปหมด
โอ้โหแม่งสูงกว่าเดิมอีก
เรายังมีความหวังว่าคนรุ่นต่อไปเขาจะ
โอ้ย
อะไร
ไอ้แม่งสูงเกินไอ้สัตว์แม่งพากูบินด้วยไอ้เหี้ย
ขอจบรายการเพียงเท่านี้
ใครอยากเล่นก็อย่าเลย
เฮ้ยเราแนะนำดิเรามาเล่น
เป็นของผม10 กว่าปีที่ผ่านมา
ไม่
ไม่แนะนำเหรอ
มีพัฒนาดีมาก
ไม่